คันเพิ่นว่าสี่คนนั่นบ่เฮาก็เขียนชื่ออันนี้บ้านเลขที่นี่สมมุติว่าบ้านเลขที่ของยายติ๋มนี่สี่สิบสามแม่นบ่
อืม
มีห้าคนก็เขียนคันว่าเอาห้าคนก็เขียนห้าคนอันเฮียนยายจวงนี่มี
พรรคหยัง
สี่คนก็เขียนสี่คนจังซี้นะ
บ่มักว่ะ
บ่มักว่าปะนะ
เอาคนบ่ให้เอาพรรค
อืม
ยายติ๋มอันนั้นไปไปใช้แล้วเอาคุ้มใดได้นะ
คุ้มเล่าคุ้มนี่ไปนี่โค้งไปพี่แล้วก็นี่พร้อมคุ้มนี่ก็คุ้มนี่ไหมตัด
กลุ่มนี้กลุ่มนี้
เออแม่ติ๋มให้เขียนใส่สมุดเขียนใส่สมุดก็ว่า
สี่แยกนี่ไหม อืม เราจังค่อยเอาไปกรอกข้าวเหลียงน้ำกันเฮียนยายแวว
เออ เออจังค่อยไปกรอกมันจะค่อยแน่นอน ให้เขียนมาก็คือไปไปถามมันคือไปถามมันยังไงงบจังซี่แม่นบ่อันเอาบ่จังซี่น่ะ
ส่งก่อนยี่สิบห้า
ก็ยังงบไปเสียอยู่เนี่ยน้องเนี่ย
เออก็จังมาหันล่ะให้อธิบาย
เอาคนบ่ให้เอาพรรคก็ได้เพิ่นขอคนได้นี่เพิ่นบ่ได้หาพรรค
เอ อสิเอาบ่ก็ว่าเฮียนเพิ่นมีอยู่ห้าคนจังซี่แม่นบ่สิเอาบ่เอาพ่อหาบ่จังซี่น่ะก็ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเลขเลขที่แปดจังซี่แม่นบ่ก็เขียนหาคนก็เพิ่นถ้าเพิ่นเอาเบิดก็เขียนหา
ไปส่งจังสิได้สองพันจังสิมาปันกัน
ผู้ละห้าร้อย
หาคนก็สิถือผู้ละสี่ร้อยคันเขียนหาคนก็ถือคนละสี่ร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อย
มันมีหาคนผุนแม่นเนาะ เอฟซีแม่ยายเพี้ยนเพิ่มอีกแม่เออ
อืมมันมีหาคน ยายเพ่งคนหนึ่ง
เพิ่นเอาอีกอันผู้หนึ่งเด้ให้เขียนใส่สมุดน้อยน้อยเฮานี่ล่ะ
ต้องเอาไปกรอก
ก็ว่าบ้านเออบ้านเลขที่นี่ หลังนี่บ้านเลขที่นี่มีผู้
เจ้ามาตาคุณตินี่
หาก็มานี่ว่าแม่แม่นี่แม่นี่
อืม
มันโทษมันโทษหาเจ้าติมันมาโทษหาใคร
แม่ท่านนี่ โธ่หายายนาง
มาก่อนมันโทษหาใคร
ไปก่อนเอ้ยแล้วเจ้าก็ลอกใส่แล้วเจ้าก็